It's going down. It's time to live it.
สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์ดีนนะครับ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ตั้งแต่ตอนที่ผอมอ้วนแล้วก็ตอนแข่งขันครั้งล่าสุดนะครับ เพื่อที่จะเป็นแรงผลักดันหรือกำลังใจให้กับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นฟิตเนสใหม่นะครับผม ไปฟังกันได้เลยครับผม ก็คือดีนนะครับเป็นคนผอมนะครับ แต่ก็เล่นกีฬาอยู่นะครับ ก็คือเป็นพวกกีฬาฟุตบอล จักรยาน แล้วก็เป็น วิ่งนะครับผมก็คือเป็นคล้ายๆเป็นคนที่ตัวเล็กที่สุดในห้องนะครับ ก็คืออยากตัวโตบ้าง ก็เลยหันมาเล่นฟิตเนสตั้งแต่ตอนประมาณม สี่ นะครับผม ก็คือตอนม สี่ นะครับที่บ้านดีนจะมีดัมเบลแค่หนึ่งข้างนะครับห้ากิโลก็ดีนเล่นแค่แขนอย่างเดียวครับ เพราะว่าตอนนั้นที่ฟิตเนสที่อะไรดีนไม่รู้จักเลย ก็คือไม่ได้เข้าฟิตเนสเลย ก็คือเล่นอยู่ที่บ้านอย่างเดียว อัดแต่แขนอย่างเดียวเลยครับผม ตอนม ห้า นะครับดีนก็ได้ลองซื้อเวย์นะครับเป็นเวย์กระปุกแรกในชีวิตนะครับ ก็เลยเข้าฟิตเนสแต่เล่นแบบผิดๆลองผิดลองถูกผิดๆถูกๆนะครับ หรือฟังจากคนอื่นบ้างดูจาก YouTube บ้างครับผม ตอนม หก นะครับดีนก็ได้ศึกษาลองผิดลองถูกนะครับ และ พยายามจริงจังมากขึ้นครับผม ตอนปีหนึ่งนะครับดีนก็ได้กลับมาอ้วนอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่ากิจกรรมทางมหาลัยเยอะแล้วก็ฟิตเนสก็ไม่ได้เข้านะครับ ก็เลยปล่อยเนื้อปล่อยตัวก็เลย แล้วก็ยิมก็ไม่ได้เข้าครับผม ก็เลยทำให้ อ้วนครับ หลังจากที่ผมเข้าฟิตเนสประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่งนะครับ ผมก็สามารถกดน้ำหนักจาก แปดสิบ เหลือประมาณ หกสิบห้า นะครับผม ก็ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าจะทำได้นะครับ ก็คือผมก็ทำได้มันอยู่ที่ความตั้งใจและความพยายามของเรามากกว่าครับ ตอนปีสองนะครับดีนก็ได้แบบมีเวลาซ้อมมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ดีนไปกินแบบผิดวิธีนะครับ ก็คืออยากตัวใหญ่ดีนจะไปกินพวกไขมันคาร์โบไฮเดรตเยอะจนเกินไปนะครับทำให้ตัวบวมและก็อ้วนมากยิ่งขึ้นครับผม ในช่วงปีสองนะครับได้มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับชักชวนไปแข่งกีฬามหาลัยแห่งชาตินะครับเป็นกีฬาเพาะกายรุ่น model physique ชายนะครับผมดีนก็เลยได้มีโอกาส diet แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าซ้อมที่ยิมแบบจริงจังอีกครั้งหนึ่งครับผม ก็หลังจากดีนกลับจากแข่งกีฬามหาลัยสักพักใหญ่ดีนก็ได้กลับมาอ้วนอีกครั้งหนึ่งครับก็คือน้ำหนักขึ้นมาเท่าเดิม แปดสิบ กิโลครับผม ก็หลังจากที่ดีนอ้วนน้ำหนัก แปดสิบ กิโลนะครับก็ได้มีพี่คนหนึ่งชักชวนให้กลับเข้าไปแข่ง กีฬาอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นการแข่งกีฬาที่ขอนแก่นดีนก็เลยได้เริ่ม diet ครั้งที่สองครับผม ดีนก็ได้กลับไปแข่งอีกครั้งที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นรายการ Asia Pacific Bodybuilding Championship นะครับ รุ่น Student Open นะครับ ดีนก็ได้คว้าลำดับที่ ห้า มานะครับผม ก็คือเป็นถ้วยรางวัลใบนี้ครับผม ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นฟิตเนสใหม่ด้วยนะครับ หรือท่านใดสนใจที่อยากลดน้ำหนักเพิ่มมวลกล้ามเนื้อสามารถติดต่อได้ที่ Factoryfit หรือด้านล่างนี้ได้เลยครับ